ก่อนอื่นมาดูวิธีการตั้งค่าโมดูลวัดความจุกับแบตเตอรี่แบบตะกั่วกรดก่อนนะครับ ผมได้ใช้กับแบต 12 โวลต์นะครับ ซึ่งเป็นแบตชนิดเดียวกันกับในคลิปนี้นะฮะ ทำการป้อนไฟนะครับ แดงบวกดำลบนะครับ ตอนนี้โมดูลอ่านค่าอยู่ที่ 12.7 100% นะครับทำการกดปุ่มเซตค้างไว้นะฮะ ก็จะเป็นโหมดที่1นะฮะ เราก็มากดปุ่มเปิดปิดด้านล่างนะฮะ กดเลือกนะครับ เราจะตั้งเป็น 12 โวลต์นะครับเราก็กดเลข 12 ครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มากดปุ่มเซตนะครับ นี่นะฮะ กดปุ่มเซตด้านบนนะครับ พอตัวเลขหยุดแล้วเราก็กดเซตแช่ไว้นะครับ ก็จะเป็นค่าที่แท้จริงนะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นขีดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็แรงดันจริงนะครับ 82% 12.7 โวลต์นะครับเดี๋ยวผมจะวัดเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างมิเตอร์นะครับ มิเตอร์วัดได้ 12.84 นะฮะ ตัวโมดูลก็วัดได้ 12.7 นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับโมดูลวัดความจุก็จะขึ้นเป็นความจุของแบตเตอรี่นะฮะ ตัวโมดูลชาร์จก็จะทำการชาร์จนะครับนี่นะฮะก็จะสังเกตว่าโมดูลวัดแบตนะครับ ไฟก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะ ตรงขีดเปอร์เซ็นต์ก็จะเริ่มเต็มแล้วนะฮะ ก็อยู่ที่ประมาณ 86% นะครับ แต่ตอนนี้ผมเสียบชาร์จไว้ไม่นานนะฮะ เดี๋ยวก็จะไปทำการต่อวงจรทดสอบเลยนะครับ ไฟอยู่ที่ 12.8 นะครับ ขณะที่เราเสียบสายชาร์จไว้นะฮะ HT21 นะครับ